เรียนคณะกรรมการที่เคารพ ข้าพเจ้านายสัตตรัตน์ Srikasee จะมานำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้านายสัตตรัตน์ Srikasee อายุ สามสิบเจ็ด ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ รวมระยะเวลารับราชการครูจำนวน สิบ ปี คุณวุฒิ ระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม วิชาที่สอนในแผนการจัดการเรียนรู้คือการออกแบบและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสังกัดอยู่ที่โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนตลาดโพพิทยาคมเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียน สามร้อยแปดสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบ คน สภาพปัญหาของการเรียนตามแผนการจัดการเรียนรู้ วิชาการออกแบบและเทคโนโลยี เป็นวิชาพื้นฐานในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นคือ หนึ่ง ครูผู้สอนใช้การบรรยายหน้าชั้นเรียน และให้นักเรียนปฏิบัติตามที่ครูสอนจนได้ผลลัพธ์ สอง นักเรียนมีทักษะพื้นฐานและความสามารถในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน ทำให้นักเรียนเรียนไม่ทัน เรียนไม่ครบเนื้อหาตามหลักสูตร สาม นักเรียนขาดทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ข้าพเจ้าศึกษาค้นหาข้อมูลจนได้แนวทางในการแก้ปัญหาคือ หนึ่ง ใช้ Google Classroom เป็นเครื่องมือในการสร้างห้องเรียนออนไลน์ ให้ครูผู้สอนสร้างใบงาน นักเรียนอ่านคำสั่งในใบงาน ศึกษาสื่อ ทำกิจกรรม นักเรียนสามารถตรวจสอบผลคะแนนและคำแนะนำได้ ซึ่งนักเรียนสามารถศึกษาได้ทุกด้วยตนเอง ทุกที่ ทุกเวลา ทุกอุปกรณ์ และนักเรียนสามารถทบทวน แล้วสามารถเรียนซ้ำได้ไม่จำกัด ร่วมกับเทคนิคการเรียนรู้แบบ เอ็ม ไอ เอ พี เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนได้ ฝึกปฏิบัติได้ สร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง สอง เทคนิคการสอนแบบ เอ็ม ไอ เอ พี ประกอบด้วย สี่ ขั้นตอนสำคัญ คือ หนึ่ง เริ่มจากการสนใจปัญหาหรือ motivation โดยที่นักเรียนสนใจที่จะแก้ปัญหานั้นๆให้สำเร็จ สอง ตามด้วยการศึกษาข้อมูล information ที่เพียงพอเหมาะสมเพื่อเป็นความรู้ และลงมือปฏิบัติแก้ปัญหาหรือ application โดยใช้ความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่ โดยจะต้องทราบผลการฝึกปฏิบัติว่าถูกหรือผิดอย่างไร การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยการใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบ เอ็ม ไอ เอ พี มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ร่วมกับ Google Classroom ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นสนใจปัญหาหรือ Motivation โดยการกระตุ้นความสนใจของนักเรียน โดยการถามคำถามและยกตัวอย่างที่เกี่ยวกับหลักการทำงานของชุดไฟโซลาร์เซลล์ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนพบเห็นอยู่ในชีวิตประจำวัน ว่ามีหลักการทำงานอย่างไร ไฟติดอัตโนมัติได้อย่างไร จากนั้นอธิบายแนวคิดพื้นฐานของการทำงานของเซ็นเซอร์ สอง ขั้นการให้เนื้อหากับนักเรียนหรือ Information นักเรียนศึกษาภารกิจเรื่องโปรแกรมควบคุมไฟอัตโนมัติ รายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีใน Google Classroom ครูจะทำการแบ่งกลุ่มให้นักเรียนกลุ่มละ สองถึงสาม คน เพื่อให้นักเรียนได้ช่วยเหลือ เงื่อนไขในการเปิดปิดไฟอัตโนมัติ จากนั้นนักเรียนจะต้องฝึกต่อวงจรและทำโปรแกรมควบคุมไฟอัตโนมัติให้สำเร็จ โดยมีครูคอยให้คำแนะนำเมื่อมีปัญหา ขั้นที่สี่ ขั้นสำเร็จผลหรือ progress เป็นการตรวจสอบชิ้นงานว่าเป็นอย่างไร ผิดพลาดที่ส่วนไหน และให้คำแนะนำเพื่อให้นักเรียนทำภารกิจได้สำเร็จ โดยอาจให้เพื่อนกลุ่มที่ทำสำเร็จแล้วมาช่วยให้คำแนะนำ จากนั้น ถามนักเรียนเพื่อวัดความเข้าใจของนักเรียน จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยเทคนิค เอ็ม ไอ เอ พี ร่วมกับ Google Classroom ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมเชื่อมโยงความรู้หรือสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นในตนเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติผ่านสื่อกิจกรรม หรือกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยบอร์ดไมโครบิต ที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำกระตุ้นหรืออำนวยความสะดวก ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ นักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้เข้ากับชีวิตประจำวันทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีความหมาย และนำไปใช้ในสถานการณ์อื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณครับ